ลองจินตนาการดูสิประเทศที่เงียบสงบมากจนมักถูกมองข้ามแต่เมื่อวันหนึ่งมันเคลื่อนไหวโลกทั้งโลกกลับหยุดนิ่งฉันกำลังพูดถึงประเทศลาวชาติที่ผู้คนรู้จักในฐานะแผ่นดินแห่งความสงบแม่น้ำที่ไหลเอื่อยและภูมิประเทศที่งดงามมากกว่าการเป็นประเทศที่มีอาวุธล้ำสมัยหรืออิทธิพลระดับโลกแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ภาพลักษณ์นั้นพลิกกลับด้านลาวใช่แล้วลาวเปิดเผยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเทศมหาอำนาจในเอเชียต้องลุกขึ้นมานั่งและจับตามองสิ่งที่เคยซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดบัดนี้กลายเป็นข่าวพาดหัวไปทั่วโลกและทุกคนต่างอยากรู้เพียงคำถามเดียวประเทศเล็กๆที่เงียบสงบนี้ทำได้อย่างไรยินดีต้อนรับสู่การวิเคราะห์เชิงลึกของวันนี้อาวุธลับแห่งลาวที่ครองหน้าสื่อทั่วโลกก่อนจะไปต่อขอถามคุณก่อนคุณเคยเห็นข่าวที่ไม่น่าเชื่อจนต้องเช็คซ้ำไหมว่ามันจริงหรือไม่นั่นแหละคือสิ่งที่นักวิเคราะห์รู้สึกเมื่ออาวุธลับของลาวถูกเปิดเผยตอนแรกไม่มีใครเชื่อเลยแนวคิดที่ว่าประเทศที่มีงบประมาณทางทหารเล็กที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชียจะสามารถสร้างอาวุธที่ทรงพลังพอจะเปลี่ยนสมดุลของภูมิภาคได้มันดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่ผู้เล่นตัวเล็กพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาสามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้เบาะแสแรกเริ่มมาจากภาพถ่ายดาวเทียมที่หลุดออกมาในโลกออนไลน์สิ่งที่ปรากฏในภาพไม่ใช่ฐานปล่อยขีปนาวุธขนาดยักษ์หรือเครื่องบินรบสุดล้ำแต่เป็นสิ่งที่ดูเรียบง่ายกว่านั้นทว่ามีบางอย่างบอกได้ว่ามันไม่ธรรมดามันคือโครงสร้างขนาดใหญ่ในเทือกเขาลาวถูกป้องกันอย่างแน่นหนารายล้อมด้วยเรดาร์และระบบป้องกันภัยที่ดูใหม่หมดผู้คนเริ่มสงสัยว่าอาจเป็นโครงการของจีนหรือรัสเซียแต่สิ่งที่ช็อกกว่านั้นคือไม่ใช่เลยมันถูกออกแบบและสร้างโดยคนลาวทั้งหมดโครงการนี้ใช้เวลาพัฒนานานกว่าทศวรรษภายใต้การปกปิดอย่างเข้มงวดในเอกสารทางการมันถูกเรียกว่าโครงการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการป้องกันประเทศแต่คนวงในรู้ดีว่ามันคือการพัฒนาอาวุธลูกผสมรูปแบบใหม่โดยสมบูรณ์และนี่ไม่ใช่ขีปนาวุธหรือโดรนแบบทั่วไปแต่มันคือสิ่งที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงระบบโจมตีราคาต่ำที่สามารถปรับตัวได้เองและทำงานอัตโนมัติแม้ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณสื่อสารใดต่อพูดง่ายๆก็คือมันชาญฉลาดพึ่งพาตัวเองได้และถูกออกแบบมาให้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่อาวุธทั่วไปไม่สามารถทำได้แทนที่จะพยายามแข่งด้านพลังหรือขนาดลาวเลือกใช้กลยุทธ์ที่ต่างออกไปเน้นความยืดหยุ่นเคลื่อนที่เร็วโจมตีเร็วและซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียนเหมือนดาวิดที่สร้างหนังสติ๊กอัจฉริยะขึ้นมาแทนการหาก้อนหินใหญ่รายงานภายหลังเปิดเผยว่าระบบนี้รวมเทคโนโลยีโดรนปัญญาประดิษฐ์เพื่อระบุเป้าหมายและระเบิดขนาดจิ๋วที่แม่นยำทั้งหมดนี้ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนราคาถูกแต่ผ่านการปรับแต่งอย่างชาญฉลาดสิ่งที่ทำให้มันปฏิวัติวงการไม่ใช่ฮาร์ดแวร์แต่คือซอฟต์แวร์อัลกอริทึมที่สามารถระบุเป้าหมายได้โดยไม่ต้องพึ่งพาดาวเทียมหรือ จี พี เอส ซึ่งหมายความว่ามันแทบจะไม่สามารถถูกรบกวนด้วยสัญญาณได้เลยในโลกที่สงครามอิเล็กทรอนิกส์เป็นศูนย์กลางลาวเพิ่งสร้างอาวุธที่สามารถทำงานนอกระบบเครือข่ายได้จริงเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารถึงกับตะลึงคำถามเดียวที่ทุกคนถามคือทำได้ยังไงประเทศที่มีขีดความสามารถทางอุตสาหกรรมจำกัดขนาดนี้ทำได้ยังไง คำตอบอยู่ที่แนวคิดของพวกเขา ลาวไม่ได้สร้างจากศูนย์พวกเขาสร้างอย่างฉลาดใช้ซอฟต์แวร์ Open Source วิศวกรท้องถิ่น และเทคโนโลยีเชิงพาณิชย์ที่ดัดแปลงมาอย่างมีประสิทธิภาพนี้ ไม่ใช่อาวุธทำลายล้าง แต่มันคืออาวุธแห่งกลยุทธ์ ความแม่นยำ และต้นทุนต่ำกว่าระบบคล้ายกันในประเทศอื่นถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในมือที่ถูกต้องมันสามารถเปลี่ยนแปลงสมรภูมิได้โดยสิ้นเชิง และมันก็ทำได้จริงระหว่างการสาธิตภายใต้การควบคุมซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากอาเซียนบางส่วนเข้าร่วม ระบบนี้ถูกทดสอบในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการรบกวนสัญญาณ และสัญญาณ จี พี เอส ปลอมระบบอื่นนนล้มเหลวทั้งหมด ยกเว้นต้นแบบของลาวมันสามารถนำทางระบุเป้าหมาย และโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบคุณสามารถเห็นความไม่เชื่อในใบหน้าของผู้สังเกตการณ์ลาวเพิ่งทำในสิ่งที่ระบบราคาเป็นร้อยล้านดอลลาร์ยังทำไม่ได้ชั่วข้ามคืนลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการกลาโหม บทความหัวข้ออาวุธ สอง ล้านดอลลาร์ที่เขย่าเอเชีย และลาวเปลี่ยนเกมแล้วเต็มไปทั่วโลกโซเชียล นักข่าวที่ไม่เคยพูดถึงลาวมาก่อนเริ่มวิเคราะห์กันสอดอดบางคนเรียกมันว่านวัตกรรมบางคนบอกว่าเป็นโชคแต่สิ่งหนึ่งแน่นอนไม่มีใครสามารถเมินเฉยมันได้อีกต่อไปโลกต้องการคำตอบโดยด่วน มันถูกขายไหม มีใครช่วยไหม มันละเมิดข้อตกลงอาเซียนหรือเปล่า แต่ในขณะที่คำถามถาโถมเข้ามาลาวกลับเงียบเงียบอย่างมั่นใจ และการเงียบนั้นกลับดังยิ่งกว่าคำพูดไวเดอร์ข่าวลือเริ่มแพร่ไปว่าอาวุธนี้ไม่ใช่แค่ต้นแบบ แต่ถูกใช้งานจริงในภารกิจเล็กๆตามแนวป้องกันแม่น้ำโขงภาพคลิปวิดีโอที่เห็นโดรนมีสัญลักษณ์ลาวปรากฏบนโลกออนไลน์ แม้ไม่มีใครยืนยันได้ว่าจริงหรือไม่ แต่โลกก็เริ่มหลงใหลในมันแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือลาวไม่เคยอ้างว่ามันคืออาวุธโจมตีแถลงการอย่างเป็นทางการบอกเพียงว่าระบบนี้ถูกสร้างเพื่อปกป้องอธิปไตยและสันติภาพของภูมิภาค นั่นแหละคือความงดงามของมันประเทศที่เคยถูกมองว่าเงียบสงบและเป็นกลางบัดนี้กลายเป็นผู้เล่นลับที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าทึ่งที่สุดไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือบทเรียนลาวสอนโลกให้รู้ว่า พลังไม่ได้มาจากขนาดหรือเงินเสมอไป แต่มาจากความคิดสร้างสรรค์ความอดทนและวิสัยทัศน์ขณะที่ประเทศอื่นทุ่มงบมหาศาลสร้างระบบซับซ้อนลาวกลับสร้างสิ่งที่ใช้งานได้จริงเรียบง่ายมีประสิทธิภาพและแทบไม่สามารถต่อต้านได้ กลางปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศอาเซียนอื่นๆเริ่มหันมาศึกษาแนวทางของลาววิศวกรจากเวียดนามอินโดนีเซีย และไทยเริ่มนำแนวคิดเทคโนโลยีต้นทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพของลาวไปปรับใช้คราวนี้ลาวไม่ได้ตามหลัง แต่กำลังนำหน้าประเทศมหาอำนาจเองก็จับตาดูรายงานข่าวกรองของพันธมิตรต่างๆ เพิ่มหัวข้อใหม่ในเอกสารว่าภัยคุกคามทางเทคโนโลยีเกิดใหม่ ภูมิภาคอินโดจีนลองคิดดูสิลาวประเทศที่เคยถูกมองว่าเล็กและสงบ บัดนี้ถูกจัดให้อยู่ในรายชื่อเดียวกับจีนและเกาหลีใต้ในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมทางทหาร ไม่ใช่แค่รัฐบาลที่สนใจ แต่บริษัทยักษ์ใหญ่มหาวิทยาลัยและสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีทั่วโลกต่างติดต่อเข้าหาวิศวกรลาว เพื่อขอร่วมมือ ลาวที่เคยไม่เป็นที่รู้จักกลับกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการป้องกันอัจฉริยะและสิ่งที่ทำให้โลกรู้สึกเคารพ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่วิธีคิดลาวไม่ได้สร้างเพื่อโชว์แต่สร้างเพื่อตอบโจทย์สร้างเพื่อป้องกันตนเอง และสร้างอย่างมีประสิทธิภาพและความจริงใจนั้นสะท้อนไปทั่วโลกเมื่อข้อมูลเพิ่มเติมถูกเปิดเผย นักวิเคราะห์พบว่าโครงการนี้ยังออกแบบให้ยั่งยืนใช้พลังงานหมุนเวียนบางส่วนใช้วัสดุรีไซเคิลและสามารถซ่อมบำรุงได้ในประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้านี้ไม่ใช่แค่อาวุธทรงพลังแต่มันยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ซึ่งไม่มีใครคาดคิดจากประเทศกำลังพัฒนาเล็กๆปลายปี สองพันยี่สิบห้า แม้แต่ผู้สงสัยที่สุดก็ต้องยอมรับว่าลาวได้เปลี่ยนกติกาแล้วประเทศที่เคยถูกมองข้ามบนแผนที่ทางทหารกลับก้าวขึ้นมาด้วยสติปัญญา ไม่ใช่ความรุนแรงและนั่นคือความงดงามของมันอาวุธที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประเทศหนึ่งตัดสินใจลงทุนในความรู้มากกว่าเสียงดัง และนวัตกรรมมากกว่าการลอกเลียนแบบลาวได้กลายเป็นคำเตือนที่สงบแต่ทรงพลังแก่โลกว่า อย่าประเมินใครต่ำไปดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้ยินคำว่าเราอย่าคิดถึงแค่แม่น้ำหรือวัดวา แต่จงคิดถึงประเทศที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความเงียบก็สามารถเป็นอาวุธที่ดังที่สุดได้ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ และอยากรู้เรื่องราวที่สื่อกระแสหลักไม่เคยบอกกดติดตามช่องนี้ไว้เลยตอนนี้ เพราะสิ่งที่กำลังจะมาในตอนต่อไปยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน และคุณไม่อยากพลาดแน่ๆนี่คือผู้บรรยายของคุณ ขอลาไปก่อนและจำไว้นะครับ บางครั้งการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเริ่มต้นจากสถานที่ที่เงียบที่สุดเสมอ อาวุธลับแห่งลาวที่ครองหน้าสื่อทั่วโลกคำกริยา